สวัสดีค่ะ แอดหวานเองค่ะ ก็ episode นี้นะคะ แอดหวานมีตอนที่ แปด ของเรื่องจอมโจรขุดสุสานนะคะ ปริศนาลับขั้วสุดท้ายมาฝากค่ะ Ultimate Note นะคะ ก็ขณะที่พวกอูเสียกำลังเดินทางต่อเนี่ยก็มีฝนตกค่ะ พวกเขาจึงเข้าไปหลบหลังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอาหนิงได้บอกให้ทุกคนน่ะช่วยกันเอากิ่งไม้ใบใหญ่ๆมาด้วยกันกำบังฝน ทุกคนต่างก็ช่วยกันยกเว้นเจ้าอ้วนที่มัวแต่เกาขยุกขยิก จนอูเสียบ่นว่าทำไมไม่มาช่วยกันก่อน มัวแต่เกาอยู่นั่น เจ้าอ้วนก็บอกว่ามันคันจริงๆนะ หรือว่าฉันควรจะต้องอาบน้ำบ้างแล้ว อูเสียเองก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีตัวอะไรบางอย่างที่ลำคอนะคะ ก็เอามือไปจับค่ะ ก็พบว่าเป็นแมลงตัวเล็กๆมากัดที่คอของเขา แล้วคนอื่นๆก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เมื่อมองไปที่หลังต้นไม้ใหญ่ที่พวกเขาหลบอยู่เนี่ย ก็เจอแมลงเป็นพันเป็นหมื่นตัว ขานยั่วเยี้ยเต็มไปหมด และแมลงนี้นะคะ ก็กัดแล้วก็ฝังตัวอยู่ในผิวหนังของทุกคนด้วย แต่ละคนก็พยายามที่จะกระทืบแมลงที่ไต่อยู่ตามพื้นอันหนิงก็บอกว่าทำแบบนี้ไม่มีประโยชน์หรอก รีบไปจากที่นี่กันดีกว่า โชคไม่ดีต้นไม้นี้ดันมีแมลงดูดเลือดฝูงใหญ่อาศัยอยู่ จึงต้องวิ่งหนีไปหาต้นอื่นเพื่อหลบฝนกัน ก็ไปเจอต้นไม้ใหญ่อีกต้นหนึ่งที่ดูแล้วว่าไม่มีแมลงอะไรก็จึงหลบที่นั่นก่อน อาหนิงให้อูเสียถอดกางเกงออก อูเสียก็ทำท่าตกใจ เจ้าอ้วนก็บอกว่าจะทำอะไร อูเสียยังเด็กอยู่นะอาหนิงก็บอกว่าทั้งอูเสียและเจ้าอ้วนน่ะโดนแมลงไต่เข้าไปในตัวเยอะขนาดนั้น ถ้ามันเข้าไปในกางเกงล่ะ ชีวิตเนี้ยคงจบเห่กัน เสี่ยวเกอกำลังจะเดินแยกออกไป อูเสียเลยถามว่าจะไปไหนเสี่ยวเกอ เสี่ยวเกอก็บอกว่าไปหาย่าเจ้าอ้วนกับอูเสียเลยเข้าไปหลบนะคะ หลบกำจัดแมลงกันสองคน เจ้าอ้วนก็โดนแมลงดูดเลือดพวกนี้นะคะ กัดเข้าที่ก้นค่ะ ก็จึงให้อูเสียรีบเอาออกไปให้นะคะ แล้วก็ส่งมีดสั้นให้เล่มหนึ่ง แล้วก็ถามว่ารู้ใช่ไหมว่าต้องทำอย่างไร อูเสียบอกว่าก็แค่ควักลงไปตรงๆ ก็ได้ไม่ใช่เหรอ เจ้าอ้วนก็ร้องเสียงหลงบอกว่าดีนะที่ฉันถามนายก่อน ไม่งั้นน่ะคงต้องตายคามือนาย แล้วก็บอกวิธีการที่ถูกต้องนะคะ คือต้องเอามีดลนไฟ แล้วก็จี้แมลงให้ตายแล้วเอาออกมา อย่าทิ้งหัวมันไว้ ไม่งั้นน่ะมันจะอักเสบได้ แล้วอูเสียก็เริ่มลงมือทันทีค่ะ หลังจากรักษาตัวกันแล้วนะคะ ก็กลับมารวมตัวกัน เจ้าอ้วนก็พูดว่าเนี่ยนึกถึงความดีของเลือดเสี่ยวเกอก็คราวนี้แหละ แมลงอ่ะกลัวเลือดของเสี่ยวเกอ ขนาดราชาด้วงศพอ่ะก็ยังกลัวเลย คนอื่นโดนเห็บโดนแมลงดูดเลือดเนี่ยกัดกันทุกคนนะคะ ยกเว้นเสี่ยวเกอสุดหล่อของแอดหวานคนเดียว แล้วเสี่ยวเกอค่ะก็กลับมาพร้อมกับหญ้ากอหนึ่งก็เอามาใส่ในกองไฟที่พวกเขาก่อไว้ ก็น่าจะเป็นหญ้าที่สามารถกันพวกเห็บแมลงได้ เจ้าอ้วนก็ชมว่าเสี่ยวเกอไม่ค่อยพูดนะ เป็นใบ้กินแบบนี้แต่ก็สนใจใส่ใจคนอื่นน่าดูทีเดียว แล้วต่างคนต่างก็แยกย้ายกันหาจุดพักนะคะของคืนนี้ ก็มีพานจื่อค่ะที่ยังคุยกับอูเสียต่อ พานจื่อก็บอกว่าเขาอ่ะไม่เคยเห็นพื้นที่ป่าฝนที่ใหญ่ขนาดนี้ที่อยู่ในทะเลทราย อูเสียเลยอธิบายว่าทะเลทรายทั้งผืนน่ะก็คือแอ่งกระทะ แล้วที่นี่ก็คือจุดต่ำสุดของแอ่งกระทะ น้ำฝนและน้ำใต้ดินทั้งหมดจึงมารวมกันอยู่ที่นี่ น้ำจึงหล่อเลี้ยง ภูเขาพืชพันธุ์แถบนี้ สถานที่แบบนี้คนโบราณเรียกว่าชัยภูมิเก็บลมรวมน้ำ ไม่เคลื่อนไหว เป็นพื้นที่ตามหลักฮวงจุ้ย พานจื่อก็บอกว่าซือหวังหมู่เนี่ยเป็นคนหาสถานที่ได้เก่งจริงๆ เช้าวันต่อมาเสี่ยวเกอก็เดินสำรวจพื้นที่รอบๆก็เจอซากงูยักษ์ที่ตายแล้ว อูเสียที่ตามมาก็ถามว่านี่มันอะไรเหม็นจัง เสี่ยวเกอก็บอกว่าเป็นซากงูที่ตายแล้ว แล้วก็เอามีดนะคะ กรีดฝ่ามือตัวเอง เอาเลือดป้ายที่แขนของอูเสีย และเสี่ยวเกอค่ะก็ล้วงมือเข้าไปในท้องงู ก็ตอนนั้นนะคะ ก็มีแมลงเห็บดูดเลือดออกมาจากงูเนี่ยหลายตัวทีเดียวค่ะ ก็คือเลือดเลือดของเสี่ยวเกอกันแมลงได้นะคะ เขาเลยป้ายอูเสียไว้ป้องกันไว้ก่อนไม่ให้แมลงทำร้ายอูเสียค่ะ แต่อูเสียที่เห็นแมลงอ่ะก็ตกใจร้องนะคะ จนคนที่เหลือตามมาดูค่ะ พานจื่อก็ดูนะคะ แล้วก็ไฟฉายที่เสี่ยวเกอล้วงออกมาจากท้องงูแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นปีประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะคะ แล้วเสี่ยวเกอเนี่ยก็ล้วงกระดูกค่ะ ส่วนมือของคนขึ้นมาได้ เจ้าอ้วนก็ว่าน่าจะเป็นมือของผู้หญิง เพราะว่ามีสร้อยคอ มีสร้อยข้อมือติดอยู่ด้วยนะคะ อูเสียก็ว่าเนี่ยที่เนี่ยไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว น่าจะเป็นศพของกลุ่มนักโบราณคดี หรือกลุ่มผู้ที่เข้ามาบุกเบิกเส้นทาง พานจื่อก็บอกว่างูตัวเนี้ยกินคนเข้าไป แล้วงูก็โดนพวกเห็บดูดเลือดจนตายอีกทีหนึ่ง เสี่ยวเกอเจ้าอ้วนพานจื่อนะคะ ก็จึงช่วยกันผ่าท้องงูค่ะ อูเสียกับอาหนิงก็ยังคงนอนพักอยู่นะคะ ระหว่างที่อูเสียนอนน่ะก็ฝันว่าศพที่อยู่ในท้องงูก็คืออาหนิงค่ะ แล้วก็ตกใจตื่นขึ้นมาทันที เลยเข้าไปดูที่ที่ทั้งสามคนเขาผ่าท้องออกมานะคะ ก็เจออุปกรณ์ของคนที่ถูกกินเข้าไปค่ะ ก็เป็นระเบิดมือนั่นเองนะคะ อูเสียก็บอกว่าเอ้ยมีระเบิดมือได้ยังไง เนี่ยเป็นของพวกทหารเลยนะ ซึ่งชิวเต๋อข่ายนะคะก็ร้ายกาจแค่ไหนเนี่ยก็ไม่น่าจะมีของพวกนี้ และถ้าเป็นศพของนักโบราณคดีน่ะก็ไม่น่าจะมีของพวกนี้ติดตัว ไม่น่าจะมีระเบิดติดตัวนะคะ เจ้าอ้วนฟังแล้วก็งงก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นของชิวเต๋อข่ายเลยนะ อูเสียบอกว่าเมื่อกี้เขาฝันว่าเป็นศพของลูกน้องฉิวเต๋อข่ายพานจือก็เล่าว่าเคยได้ยินว่าละแวกนี้มีกลุ่มของพวกอาชญากรที่โดนจัดการไปบ้างแล้ว และบางส่วนก็สูญหายไปกลางทะเลทราย ก็คาดว่าศพนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่หายไปก็ได้ ศพนี้คงเป็นโจรที่หนีลงเข้ามาแล้วถูกงูกินนะคะ ก็คือหนีหลงเข้ามาแล้วถูกงูกิน นิพานจือค่ะก็เห็นของบางอย่างในท้องงูก็เลยล้วงเข้าไปหยิบนะคะ ก็เป็นปืนสั้นแบบแมกนัมที่ยังคงใช้งานได้อย่างดีค่ะ แม้มันจะถูกทิ้งไว้นานแล้วก็ตาม พานจือกับอูเสียที่นั่งคุยกันสองต่อสองนะคะ อูเสียก็ถามว่านี่ตอนที่เป็นทหารน่ะพานจือคงเจออะไรมาเยอะละสิ พานจือก็บอกว่าจริงๆแล้วน่ะแต่ทุกครั้งก็รอดมาได้ เขาเป็นคนดวงแข็งแล้วก็บอกว่าเนี่ยนายน้อยสามไม่ต้องห่วงนะ ถ้าอยู่กับเขาอ่ะนายน้อยสามต้องปลอดภัยแน่ๆ แล้วจังหวะนั้นเองค่ะเสี่ยวเกอนะคะก็เข้ามาทางด้านหลังของอูเสีย อาหนิงก็อ้อมมาทางข้างหลังของพานจือ แล้วก็เอามือปิดปากทั้งคู่ไว้ก่อนที่จะส่งสัญญาณให้มองไปที่ต้นไม้ใหญ่ ก็มีงูยักษ์ขนาดใหญ่นะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ แบบอนาคอนดาเลยนะคะ กำลังเลื้อยอยู่บนต้นไม้ตอนนั้นก็คือเจ้าอ้วนนะคะ ก็ยังนอนหลับอยู่ใกล้ๆค่ะ ยังไม่รู้ตัว เสี่ยวเกอก็พูดเบาๆว่าอย่าขยับ ให้พยายามจ้องตางูมันไว้ จนงูเลื้อยไปทางอื่นค่ะ แต่ก็ยังอยู่บนต้นไม้นั่นแหละ ก็คือยังไม่ปลอดภัยนะคะ ก็จึงรีบปลุกเจ้าอ้วนค่ะ ที่ปลุกยังไงก็ยังไม่ตื่นนะคะ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวออกไปจากตรงนี้จังหวะที่งูนั่นค่ะเปลี่ยนทิศนะคะ มาที่พวกเขาก็จึงต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด ก็ระหว่างทางที่วิ่งหนีนะคะ อูเสียสะดุดล้มลง ทุกคนก็เลยหยุดช่วยค่ะ แล้วงูก็ตามมาทันนะคะ เสี่ยวเกอก็ใช้ดาบนะคะ ดาบไอ้ดำโบราณค่ะ อาวุธประจำตัวของเขาต่อสู้กับงู แล้วก็ปักไปที่หัวของงูนะคะ แต่ยังฆ่างูยักษ์ไม่ได้ แล้วก็หนีกันต่อค่ะ หนีกันต่อไปนะคะ ก็คือจนหนีไปจนคิดว่างูอ่ะไม่ตามมาแล้วนั่นเอง พอพวกเขาหนีมาและคิดว่าพ้นแล้วนะคะ พวกเขาก็เลยพักกันค่ะ เจ้าอ้วนก็บ่นเสียดายดาบดำที่เป็นของหายากของเสี่ยวเกอนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยที่เสียดาบดำไปก็เป็นเพราะว่าเสี่ยวเกอช่วยอูเสียไว้แท้ๆเลย ก็จนไม่นานค่ะ ไอ้งูยักษ์ก็ยังเลื้อยตามมาอีกนะคะ พวกเขาก็ทำได้แค่วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตไปทางน้ำค่ะ มันมีทางน้ำสายเล็กๆอยู่ ก็จนไปถึงน้ำตกก็เจอถ้ำแห่งหนึ่ง ทางเข้าเป็นทางแคบนะคะ ขนาดแค่คนลอดผ่านเอง พวกเขาก็จึงเข้าไปหลบในนั้น งูยักษ์ไม่สามารถที่จะตามเข้าไปได้ค่ะ นี้เมื่อเฝ้ารอที่หน้าถ้ำพักหนึ่งนะคะ ก็เห็นแล้วว่าเอ้ยหนีหายไปนะคะ ข้างในถ้ำเองก็มีงูอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ตัวไม่ใหญ่มาก เสี่ยวเกอก็เรียกมันว่าไอ้งูลายสาบนะคะ ลูเอ้ยงูลายสาบคอแดงค่ะ ก็เป็นงูที่ตัวไม่ใหญ่มากแต่มีลักษณะเด่นนะคะ ก็คือจะมีหงอนไก่สีแดงอยู่บนหัวนั่นเอง พวกเขาค่ะก็เลยต้องรีบออกจากถ้ำไปนะคะ ก็เมื่อเห็นว่าด้านนอกไม่มีงูยักษ์อยู่แล้วก็เลยออกจากถ้ำค่ะ แต่ว่าออกมาไม่นานนะคะ ก็เห็นว่าไอ้งูต่างๆเนี่ยไม่ได้ตามมาก็จึงหยุดพัก อาหนิงก็บอกว่าไอ้งูลายสาบคอแดงเนี่ยเป็นงูที่มีพิษร้ายมากเลยนะ แล้วก็หวงอาณาเขต ปกติอ่ะก็จะไม่โจมตีคน แต่เจ้าอ้วนอ่ะทำเสียงดังทำให้มันตื่นขึ้นมาไอ้ถ้ำแห่งนี้มีงูลายสาบคอแดงอาศัยอยู่ งูยักษ์จึงไม่กล้าเข้ามาใกล้เพราะว่าเป็นการลุกล้ำอาณาเขตกัน พานจือก็เห็นว่าไอ้หนีงูมาพ้นกันแล้วนะคะ ก็จึงบอกว่าเออไปหาที่พักกันก่อนเถอะนะคะ ก็คือเหนื่อยกันนั่นเอง ก็จบนะคะ อันนี้คือจบในส่วนของกลุ่มของอู่เสียแค่นี้ค่ะ ตัดมาที่กลุ่มของนายแว่นดำกับเสี่ยวฮวานะคะ แว่นดำกับเสี่ยวฮวาเนี่ยตอนนี้เจอภาพวาดแล้วค่ะ ก็เดินขึ้นมาตามบันไดที่สูงมากเลยนะคะ นายแว่นดำก็บอกว่าบันไดเนี่ยน่าจะมีสักเอ่อสองร้อยถึงสามร้อยขั้นได้ ถ้าใครร่างกายไม่แข็งแรงพอนะ คงไม่มีโอกาสได้เป็นแขกของไอ้ซือหวังหมู่แน่นอน ว่าแล้วตัวเองก็เดินขึ้นไปค่ะจนเหนื่อยแล้วก็บอกเสี่ยวฮวาว่าเดี๋ยวเขาขอนั่งสักพักก่อนนะ นั่งพักก่อน ระหว่างที่พักนะคะ นายแว่นดำก็ส่งขนมปังกรอบให้เสี่ยวฮวาบอกว่ากินอะไรสักหน่อย แต่เสี่ยวฮวาไม่กินค่ะ เสี่ยวฮวาบอกว่านายแว่นดำเนี่ยเป็นคนชอบพูดอะไรไม่ค่อยคิด นายแว่นดำก็บอกว่าเขาเองไม่เคยกลัวอะไร ไม่เชื่อเรื่องผีสาง ฉันเชื่อตัวเองเท่านั้น เสี่ยวฮวาก็บอกว่าที่ผ่านมาน่ะตัวเขาเองรอดมาได้ แม้จะไม่ใช่ความดีความชอบทั้งหมดของนายแว่นดำก็ตาม แต่อย่างน้อยเนี่ยนายแว่นดำก็เป็นสุนัขนำทางให้เขาได้เป็นอย่างดี ถ้ากลับไปจากงานเนี้ยเขาจะเลี้ยงข้าวนายแว่นดำสักมื้อนะคะ ก็คือพูดไป เหมือนหมานำทางค่ะ นายแว่นดำก็บอกว่าแค่ข้าวหมูผัดพริกหยวกจะกี่ตังกันเชียว เสี่ยวฮวาก็บอกว่างั้นฉันเปิดโรงงานผลิตให้นายเลยก็ได้ ให้นายออกแบบแพ็กเกจเองเลย นายแว่นดำก็บอกว่าพอๆเลยไม่ต้องพูดแล้ว การที่พูดว่าถ้าออกไปได้เนี่ยจะทำอย่างนั้นอย่างเนี้ยมันมีความหมายว่ากำลังเข้าใกล้ความตายแล้ว เสี่ยวฮวาก็เลยแซวว่านี่นายกลัวแล้วเหรอ นายแว่นดำก็บอกว่าเขาน่ะมีประสบการณ์มากไม่กลัวอยู่แล้ว แต่เสี่ยวฮวายังหนุ่มห้ามพูดอะไรซีซัว แล้วทั้งคู่ก็เดินขึ้นบันไดต่อไปนะคะ นายแว่นดำสงสัยว่าระหว่างที่เดินขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีกับดักเลยเหรอ มันผิดวิสัยของซือหวังหมู่นะ เสี่ยวฮวาก็บอกว่าไอ้บันไดพวกนี้ไม่เหมือนไอ้บันไดก่อนหน้าให้ระวังให้ดีหน่อยนายแว่นดำเลยบอกว่าได้งั้นฉันลองก่อนเลยแล้วกันว่าแล้วนะคะเขาก็ก้าวขึ้นไปเหยียบบนบันไดอีกขั้นค่ะซึ่งก็จริงมันก็มีบางสิ่งบางอย่างผิดปกตินะคะเขาก็พูดว่าเฮ้ยนี่เร็วขนาดนี้เลยเหรอแล้วทั้งสองคนค่ะก็หันไปดูด้านหลังนะคะบันไดด้านล่างที่พวกเขาผ่านมากำลังยุบตัวค่ะแล้วก็ถล่มลงไปเรื่อยๆเลยแล้วมันก็กำลังถล่มไล่ตามขึ้นมานะคะจนถึงขั้นที่พวกเขายืนอยู่นายแว่นดำก็เลยบอกว่าเอาวิ่งวิ่งวิ่งให้ไวแล้วพวกเขาก็รีบวิ่งขึ้นไปยังบันไดค่ะขั้นต่อๆไปอย่างเร็วที่สุดเลยนะคะ เสี่ยวฮวาค่ะก้าวไปถึงจุดพักของบนเนินที่เป็นยอดสุดได้อย่างปลอดภัยก่อนนะคะด้วยความหนุ่มแน่นค่ะส่วนนายแว่นดำนะคะที่กำลังกระโดดก้าวเพื่อให้พ้นเนี่ยก็ขั้นสุดท้ายแต่บันไดก็ดันทลายลงไปค่ะก่อนที่นายแว่นดำเนี่ยกำลังจะตกลงไปพร้อมกับเศษซากบันไดนะคะที่มันผุพังลงไปเนี่ยด้านล่างก็คือดูแล้วลึกมากๆเลยค่ะเสี่ยวฮวานะคะก็ใช้กระบองอาวุธประจำตัวเนี่ยยื่นไปให้นายแว่นดำค่ะเอาเอาถือไว้ถือไว้ยึดไว้นะคะก็เสี้ยววินาทีชีวิตจริงๆเลยค่ะแล้วก็ฉุดนายแว่นดำขึ้นมาได้นะคะ นายแว่นดำค่ะก็ขอบใจเสี่ยวฮวามากเลยก็บอกว่านี่ครั้งนี้ฉันติดบุญคุณของนายแล้วนะเสี่ยวฮวาเองก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกนายเองก็ช่วยชีวิตฉันมาหลายครั้งแล้วหลังจากนั้นค่ะเขาก็มองนะคะมองไปที่บันไดที่ถล่มลงไปเนี่ยไอ้ด้านล่างมันก็ชันมากเลยนะคะจนไม่สามารถจะเดินลงไปได้เสี่ยวฮวาก็บอกว่าเอ๊ะมันน่าจะมีทางออกอื่นนะหรือวิธีที่ทำให้บันไดมันกลับสภาพเดิมไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกอูซานเซิงก็คงจะผ่านไปได้ยังไงล่ะ นายแว่นดำกับเสี่ยวฮวาค่ะก็ช่วยกันหาจุดกลไกนะคะทางที่จะออกไปจากที่นี่ต่อก็จนเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะเสี่ยวฮวาก็นอนพักหนึ่งงีบนะคะนายแว่นดำก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็เลยตามลงไปนั่งข้างๆด้วยค่ะแต่เขารู้สึกว่าตัวเองอ่ะกำลังนั่งทับอะไรบางอย่างจนเสี่ยวฮวานะคะตื่นแล้วก็ลุกขึ้นมาดูก็เออดูไปก็บอกเอ้ยตั้งแต่ที่เราเข้ามาในวังเนี่ยมันมันก็ไม่มีทางแยกนะแต่มีกลไกกับดักธรรมดาธรรมดาพวกเราได้แต่มุ่งหน้าข้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็ยาอายุวัฒนะของซือหวังหมู่เนี่ยเป็นที่ต้องการทำไมถึงได้หาวังง่ายขนาดนี้นะคะคือสงสัยละกับดักก็ไม่ค่อยมีเดินทางก็ง่ายจังเลยนะคะนายแว่นดำก็บอกว่านายเคยจับนกกระจอกไหมมันคือการเอาไม้เล็กๆอ่ะ ยันยันแล้วก็คือยันเข่งไว้นั่นแหละแล้วก็โรยข้าวสารไว้รอให้นกกระจอกเข้ามาติดกับพวกเราก็กำลังเป็นนกกระจอกไงเสี่ยวฮวาเลยบอกว่าเนี่ยคงไม่คงไม่ใช่เป็นวังจริงของซือหวังหมู่เนาะ นี้พวกเขานะคะก็คิดว่าที่ตัวเองเข้ามาเนี่ยคือส่วนของพระราชวังของซือหวังหมู่ แต่ความจริงแล้วมันเป็นเพียงแค่กับดักค่ะ เป็นค่ายกลที่ล่อให้ผู้บุกรุกเข้ามาติดกับเท่านั้นเอง ก็ที่แห่งนี้นะคะก็หาใช่วังไว้รับรองแขกผู้มา มาเยือนไม่ค่ะ หากแต่เป็นกรงขังเหยื่อที่บุกรุกเข้ามาต่างหากนะคะ เสี่ยวฮวาก็เลยบอกให้นายแว่นดำนะคะ ที่ยังนั่งอยู่ลุกขึ้นมาเลย ช่วยกันหาทางออกได้แล้ว แต่นายแว่นดำก็บอกว่าฉันอยากลุกนะ ติดที่ว่าฉันกำลังนั่งทับอะไรบางอย่างที่คิดว่าน่าจะเป็นกับดัก เสี่ยวฮวาก็เลยบอกว่าแล้วทำไมไม่รีบบอกนั่งอยู่ได้ตั้งนาน นายแว่นดำก็เลยบอกว่าฉันเห็นนายกำลังหลับสบายเลยไม่อยากกวน แล้วก็บอกว่าพร้อมแล้วใช่ไหม เสี่ยวฮวานะคะก็เลยยื่นมือไปฉุดนายแว่นดำให้ลุกขึ้นมาค่ะ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ สักพักหนึ่งค่ะ ก็มีน้ำมันก๊าซค่ะไหลลงมาเรื่อยๆจากผนัง นี่นายแว่นดำนะคะ ก็คิดว่านี่คงเป็นกลไกที่วางไว้ เพื่อจะเผาสถานที่แห่งนี้ ให้ผู้ที่มาบุกรุกเนี่ยตายในกองไฟ ก็มองไปทางบันไดนะคะ ที่ถล่มจะกลับไปทางเดิมก็ไม่ได้แล้วทำไงดีค่ะ ทั้งคู่ก็จึงวิ่งไปทางด้านหลังนะคะ เพื่อหวังว่าจะมีทางรอดนั่นเอง แล้วก็เจอจริงๆค่ะ แต่ทางรอดนั้นก็คือหน้าผาสูงชันเลยนะคะ เป็นทางหนีทางเดียวที่ต้องลองเสี่ยงก็ไม่อย่างนั้นพวกเขาก็จะต้องตายในกองเพลิงค่ะ เสี่ยวฮวาก็บอกว่าโอ้ยมันสูงนะ อันตรายเกินไปที่จะกระโดด แต่นายแว่นดำก็บอกว่าถ้าโดดลงไปอาจจะมีโอกาสรอด แต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยจะโดนไฟคอกตายแน่ๆ เพราะน้ำมันก๊าซที่ไหลลงมา ได้ถูกไฟจุดให้ระเบิดไล่ตามพวกเขามาเรื่อยๆแล้วนะคะ ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจค่ะกระโดดลงไปนะคะ ก็โชคดีที่หน้าผานี้มีเถาวัลย์เยอะนะคะ ก็จึงรอดแล้วก็อาศัยเกาะมันไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆไต่ลงไปจนถึงพื้นล่างเลย ซึ่งพื้นล่างก็เป็นพื้นป่านะคะ ที่เป็นป่าฝนนะคะ ลักษณะเดียวกับที่พวกอูเสียกำลังเดินทางกันอยู่เลยนะคะ ก็คือน่าจะมาอยู่ที่เดียวกันละ ก็เดี๋ยวก็น่าจะได้เจอกันนะคะ เมื่อเดินมาเรื่อยๆค่ะ นายแว่นดำก็บอกว่า เอ้ย แถวเนี้ยเริ่มอากาศชื้น ถ้าเดินลอดตามทางนี้ไปอีกหน่อยก็คงเป็นโอเอซิสแล้วล่ะ เสี่ยวฮวาก็เองนะคะ ก็ชี้ให้นายแว่นดำดูค่ะว่า เอ้ย รูปปั้นงูอ่ะ ที่มีอยู่เรียงรายเนี่ย เขาว่าว่ากันว่างูเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของซือหวังหมู่ งูชอบอยู่ในที่อับชื้น หวัง วังของซือหวังหมู่คงอยู่ไม่ไกลจากแถวนี้แล้วแหละส่วนด้านบนที่พวกเขาลงมานะก็เป็นแค่วังลวงตาเอาไว้หลอกมากกว่า นายแว่นดำก็บอกว่าคนในทะเลทรายนะอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำ ถ้าเป็นเขานะจะสร้างวังก็คงสร้างในโอเอซิสนี่แหละ เสี่ยวฮวาเลยบอกไปว่า เออ ไปกันต่อเถอะ แล้วก็ให้พยายามมองหาสัญลักษณ์ที่พวกอูซานเซิงนะคะทิ้งไว้ ก็จนเข้าไปถึงในป่าฝนค่ะ เสี่ยวฮวาก็บอกว่า เอ้ย ที่เนี่ยเหมือนเป็นรังงูมากกว่าโอเอซิสนะ นายแว่นดำก็บอกว่างั้นเราคงเข้าใกล้กับพวกอูซานเซิงแล้ว แล้วก็เดินทางกันต่อเข้าไปในป่าฝนค่ะ เมื่อผ่านนะคะ เมื่อผ่านความเป็นความตายการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาเนี่ย ก็ดูท่าทั้งสองคนค่ะจะเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นนะคะ ก็ทีแรกก็คือสองคนเสี่ยวฮวากับแว่นดำก็จะคอยหาเรื่องทะเลาะกันบ่อยๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีบทซึ้งๆบ้างแล้วนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็ยังคงที่เดินทางต่อไปโดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือตามไปสมทบกับ อา สาม นั่นเองค่ะ ก็จบตอนที่ แปด นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อตอนที่ เก้า กันค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ